โอเคฮะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่ผมรายการคุโรกิอีกครั้งนะครับผม ก็วันนี้เนี่ย จะกลับมากับการรีวิวการ์ดอีกครั้งนะครับผม ซึ่งเป็นการ์ดแท้อีกแล้วนะครับผม ซึ่งครั้งแรกได้ทำ deck แจ็คไปหลายคนอาจจะได้ดูกันแล้วแหละ <laughs> ก็ได้ดูกันแล้ว ซึ่งอันนี้ผมได้อันมาใหม่มา ก็คือเป็น deck ที่มีชื่อว่า Advent of the Eye of Blue ครับผม ซึ่งเป็น deck ใหม่ Blue Eye นั่นเองครับผม และแน่นอนว่าหน้าปกก็จะเป็น คิซาร่า น่าจะเป็นอย่างนั้นนะเนาะสำหรับน้องคิซาร่า แล้วก็ มังกรข้างหลังก็เป็น Blue Eye Spirit Ultimate Dragon แบบไอ้นะ ผมสลวยสวยเก๋เลยนะฮะ ซึ่งอันนี้เป็น deck แท้ผม แล้วก็เหมือนเป็น Blue Eye Meta เลยครับผม แล้วก็ผมได้มาจากร้าน Modern Card ที่อยู่ฝั่ง Always One นะผมที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเมกาสะพานเหล็กครับผมก็ใครอยากได้ deck แท้ deck ไหนก็ไปซื้อกันได้นะครับผม ซึ่งผมจะแปะลิงก์ร้านค้า ไว้ใต้คลิปเลยครับผม หวังว่าเพื่อจะสนับสนุนซื้อของแท้ก็ได้การไปซื้อที่ร้าน แล้วก็ หวังอยากให้การ duel ของไทยไประดับแนวหน้านะครับผม อันนี้ผมสนับสนุนเลย ซึ่งของแท้ก็จะมีอย่างนี้อยู่แล้วผมโคนามิครับผม เพราะว่ายูกิเป็นของโคนามิอยู่แล้ว แล้วก็ด้านข้างก็เป็น พวกชื่อครับผมข้างหลังก็เหมือนเป็น แบบว่ามีการ์ดกี่ใบอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ด้านข้างก็เป็นเหมือนกันนั่นแหละ แล้วก็ ไม่อยากไอ้นะ ไม่อยากหั่นโดนนั่นแหละ เดี๋ยวแบบว่าอยากให้กล่องมันสวยนั่นแหละ อ่ะ หั่นแล้ว อ่ะที่ผมใช้คัตเตอร์ด้วย อ่ะ แล้วก็ได้เวลาแกะ อ่ะ นี่ โอ้โห แค่เปิดออกมาก็หรูเลยครับผม เป็น Blue Eye Spirit Ultimate ครับผม แล้วก็ ข้างหลังนะฮะ ซึ่งจะแกะออก ซึ่งอันนี้เหมือนเป็นการ์ดสุ่มนั่นแหละครับผม ซึ่ง ที่จะเอาไว้ดูไอ้นะ หาตัว Secret ครับผม ซึ่งเราจะวางไว้ตรงนี้ครับผม และนี้ก็เป็นการ์ดทั้งหมดครับผม นี่ ด้านหลังก็เห็นถึงความไอ้นะ ความสวยงามเลยครับผม แล้วก็วิธีแกะก็ ไม่อยากแกะโดน เลยอ่ะ แน่นอนว่าผมจะใช้วิธี ไอ้นะผมจะใช้วิธีเดิมก็คือ เฮ้ย เห็นร่องรอยแล้ว โชคดีที่ผมเล็บยาวครับผม ก็เลย แกะได้ง่าย แกะยากแกะเย็น อ่ะ เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไปทิ้งทีหลังนะครับผม แล้วก็ เราจะดูกับเลยนะการ์ดแรกของเราผมซึ่งการ์ดใบแรกอ่ะมันมีชื่อว่า ซึ่งผมก็เองหาข้อมูลมาแล้วนั่นแหละซึ่ง การ์ดนี้มีชื่อว่า Blue Eye Spirit Ultimate Dragon นะผม ซึ่งก็คือ เป็น monster tuner สองใบ หรือมากกว่านั้นก็ได้นั่นแหละผมหรือที่ไม่รู้ต้องใช้ในการอัญเชิญสำหรับ Blue Eye Spirit หรือต้องใช้ มังกรสี่ชาติ ที่เป็นมังกรของยูเซหรือเปล่านะ แล้วก็เห็นบอกว่า monster ที่มีชื่อว่า Blue Eye ที่ไม่ใช่ tuner หนึ่งใบในนั้นด้วยครับผม ถ้าให้พูดถึงเอฟเฟกก็คือสามารถใช้งานเอฟเฟก2 3ของการ์ดใบนี้ได้เพียงแค่ต้องไอ้นะใช้ใน turn ละครั้งเท่านั้น ซึ่ง turn แรกเราจะ ตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายอยู่บน monster zone ของเราฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถนำการ์ดที่อยู่ในสุสานของเราออกไปจากเกมได้ และใน turn ของผู้เล่นไหนคนไหนก็ได้ เมื่อฝ่ายตรงข้ามสั่งใช้งานการ์ดหรือเอฟเฟกของการ์ดที่อยู่บนสนาม เราสามารถทำให้การสั่งใช้งานนั้นไร้ผลหรือเราสามารถใช้ในการ negate ได้ ซึ่งเรา ถ้าหากทำเช่นนี้แล้ว การ์ดใบนี้จะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 1,000 จนจบ turn นี้ และถ้าหากการ์ดใบนี้ถูกทำลายจากการต่อสู้หรือเอฟเฟกของการ์ดเราจะสามารถอัญเชิญพิเศษ monster ธาตุแสงเผ่ามังกร ที่อยู่ในสุสานของเราได้หนึ่งใบบนสนามของเรายกเว้น Blue Eye Spirit Ultimate นะผม แต่จะยังอัญเชิญ Blue Eye ธรรมดาได้อยู่ครับผม ซึ่ง Extra Deck จะวางไว้นี่ครับผม แล้วก็เดี๋ยวเลื่อนปึ๊กไป อันนี้ก็เป็นMaiden of the Eye of Blue หรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็ แน่นอนว่าผมเป็นคนไม่ค่อยจดสคริปต์ว่าผม แล้วก็ เวลาพูดเนี่ยมันจะสดมาก ง่ายๆคืออยากอัดก็อัดเลยอ่ะ แล้วก็แน่นอนว่าอาจจะต้องหาข้อมูลเองคนเดียวอีกด้วยผมอ่ะ แล้วดูแล้วก็ น่าจะเป็นการ์ดที่มีชื่อว่า Maiden of White ครับผม ซึ่งเป็นธาตุแสงเผ่าจอมเวท Monster Effect Tuner ด้วยครับผม ซึ่งไม่มีพลังโจมตีอะไรเลยครับผม ถ้าเอฟเฟกก็คือสามารถใช้งานเอฟเฟก ทั้งสามของการ์ดชื่อนี้ได้เพียง turn ต่อครั้งนั่นแหละ เราสามารถส่งการ์ดใบนี้ที่อยู่บนมือของเรา หรือที่เราควบคุมบนสนามลงสุสานนำ Two Light ที่อยู่บนมือของเราจาก deck ของเรา หรือที่อยู่ในสุสานของเราหนึ่งใบมาวางหงาย หน้าบนโซนเวทหรือกับดักก็ได้ ถ้าหากเราอัญเชิญพิเศษ Blue Eye White Dragon บนสนามนะคะที่การ์ดใบนี้อยู่ในสุสานสามารถอัญเชิญพิเศษการ์ด ใบนี้มาอยู่บนสนามของเราได้นั่นแหละฮะ ซึ่งใน turn ของผู้เล่นคนไหนก็ได้ เมื่อมีการ์ดหรือเอฟเฟกต์ของการ์ดที่เลือกการ์ดใบนี้เป็นเป้าหมาย สุสานใช้งาน หรือเมื่อการ์ดใบนี้ตกเป็นเป้าหมายของการโจมตี เราสามารถอัญเชิญแบบพิเศษ Blue Eye หรือมอน tuner ธาตุแสงที่มีเลเวล1ที่อยู่ในสุสานของเรามาอยู่บนสนามของเราได้ นั่นเองโหซึ่งเราจะมาไว้นี่ และตัวนี้ก็คือเป็นอะไรนะ Neo Kaiser Seahorse ครับผมแล้วก็ลืมบอกไปเลยว่า ไคบะกำลังจะเป็นเหมือนเลยนะ นักซิ่งนั่นแหละฮะ มันไม่เกี่ยวกันว่าใครอยู่หลังพวงมาลัย <laughs> โอ้พูดเป็นดอมเลย อ่ะมากลับมาเข้าเรื่อง Neo Kaiser กันต่อ ซึ่งตัวนี้เป็นธาตุแสงเผ่ามังกร Monster Effect Tuner ครับผม ซึ่ง มีพลังโจมตี 1,700 แล้วก็พลังป้องกัน 1,650 ครับผม ซึ่งเอฟเฟกคือเราสามารถใช้งานเอฟเฟก1 ถึง 3 ของการ์ดชื่อนี้ได้เพียง turn ต่อครั้งเท่านั้นเองครับผม ซึ่งถ้าหากเราควบคุมบูอายอยู่บนสนาม เราจะสามารถอัญเชิญพิเศษการ์ดใบนี้ที่อยู่บนมือของเราบนสนามของเราได้ และเราสามารถเลือก monster tuner ธาตุแสงที่เราควบคุมอยู่บนสนามหนึ่งใบ เพิ่มหรือลดเลเวลของ monster ที่เลือกนั้น1เลเวล ซึ่งถ้าการ์ดใบนี้ถูกส่งลงสุสานของเรา จากบนสนามสามารถส่ง monster ที่มีชื่อว่าบูอาย หรือที่มีชื่อเดียวกันนั้น ถูกส่งระบุในเอฟเฟกของการ์ดจาก deck ของเราหนึ่งใบลงสุสานยกเว้นตัวนีโอไคเซอร์อะไรครับ ถ้าพูดถึงชื่อเดียวกันนี่ก็คือบูอายครับผม ซึ่งจะวางไว้ ตรง นี้ก่อนนะครับผมต้องจัดแล้วเนี่ย แล้วก็อันนี้ก็เป็น อ๋อ เท่าที่หาข้อมูลมานะ ปกติ อันนี้จะต้องเป็น Wishes for the อันนี้ แต่ถ้าอันนี้ก็เป็น Wishes for the Eye of Blue ครับผม อ่ะและสำหรับ Wishes for the Eye of Blue นั้นก็คือ เป็นเวทปกติอะไรฮะ แต่ถ้าชื่อทางการคือ Player with the Eye of Blue ครับผม แต่ซึ่งเอฟเฟกคือสามารถใช้งานเอฟเฟก1และ 2 ของการ์ดใบนี้ได้เพียงแค่ turn ละครั้งเท่านั้นเอง อย่างแรกก็คือทิ้งการ์ดบนมือของเราหนึ่งใบ นำ monster tuner ธาตุแสงที่มีเลเวล1และการ์ดเวทกับดาบที่มีชื่อว่า Blue Eye ถูกระบุในเอฟเฟกของการ์ดจาก deck ของเราอย่างละใบหนึ่งขึ้นมือของเรายกเว้น Player with the Eye of Blue ซึ่งเราสามารถนำการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสานของเรา ออกจากเกมดังนั้นเลือก Blue Eye ที่เราควบคุมอยู่บนสนามหนึ่งใบนำ monster ที่มีชื่อว่า Blue Eye จาก Extra Deck ของเราหนึ่งใบไปสวมใส่ให้กับ monster ที่เลือกไว้ข้างต้นในฐานะ การ์ดเวทสวมใส่ที่เพิ่มพลังโจมตี 400 ให้กับ monster ที่ถูกสวมใส่ ซึ่งก็คือเราสามารถใช้เป็นไอ้นะ Blue Eye Ultimate ได้น่าจะดีกว่าครับผม ซึ่งถ้าอันนี้ก็เป็น Saga of the Blue Eye Dragon ครับผมแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะมีแบบวับวับแวมแวมด้วย ซึ่งมันก็เป็นเวทมนต์ปกติเหมือนกันนี่แหละฮะ แล้วก็ เราสามารถเลือกใช้เอฟเฟกต์1หรือ2การ์ดในชื่อนี้ได้เพียงอย่างเดียว ได้เพียงครั้งเดียวต่อการอัญเชิญเท่านั้น ซึ่งอัญเชิญพิเศษ monster ที่มีชื่อว่า Blue Eye จาก deck ของเราอยู่ในสุสานของเราก็ได้ ที่อยู่นอกเกมของเราก็ได้เหมือนกันหนึ่งใบมาอยู่บนสนามในสภาพตั้งรับป้องกันนั่นแหละ แต่ถ้าหากเราไม่ได้ควบคุม Blue Eye อยู่บนสนามเราจะสามารถอัญเชิญแบบพิเศษ monster จากเอฟเฟกต์นี้ได้เพียง Blue Eye เท่านั้น นอกจากนี้ในช่วงที่เหลืออยู่ของ turn นี้จะไม่สามารถอัญเชิญพิเศษ monster จาก Extra Deck ได้ ยกเว้น monster เผ่ามังกรนี่แหละนะฮะ แล้วเราสามารถนำการ์ดใบนี้ที่อยู่บนสุสานของเรา ออกจากเกม อัญเชิญแบบฟิวชั่นหรือยูโกโชคัง เอาไว้อัญเชิญเลยนะ monster fusion จาก Extra Deck ของเราใบหนึ่ง มาบนสนามของเราโดยใช้ monster ที่อยู่บนมือของเรา หรือที่ควบคุมอยู่บนสนาม เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญโดยจะมี monster ที่มีชื่อว่า Blue Eye เป็นหนึ่งในวัตถุดิบในการอัญเชิญนั่นแหละครับผม ซึ่งเราจะวางไว้ตรงนี้แหละ วางทับกัน ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าก็แหละ ซึ่ง Extra Deck ก็จะวางไว้ข้างบน อ่ะ เอาอันนี้ออกไป อ่ะ อย่างนี้ก่อน แล้วก็ถ้าอันนี้ก็เป็น Majesty with the Eye of Blue ครับผม อ่ะแล้วถ้าหากพูดถึง Majesty with the Eye of Blue นั่นแหละฮะ ก็คือเราสามารถเลยนะโชว์ Blue Eye สูงสุด3ตัวในมือโซน monster หงายหน้าและสุสานจากนั้นทำลายการ์ดที่ คู่ต่อสู้เป็นผู้ควบคุมเป็นจำนวนเท่ากัน ซึ่งเราสามารถ ทิ้งการ์ดใบนี้ออกจากสุสานได้ และเรียก monster พิธีกรรมหนึ่งตัวออกจากมือของเรา โดยสังเวย Blue Eye ไปจากมือหรือสนามที่มีระดับลง เท่ากับระดับของมัน และเราสามารถใช้เอฟเฟกต์ได้แต่ละอย่างของในการ์ดเลยนะ Majestic with the Eye of Blue ได้เพียงครั้งเดียวต่อ turn เท่านั้น ซึ่งการ์ดกับดาบวางไว้นี่ก่อนนะเดี๋ยวจะว่าโต๊ะรกมาก อ่ะไว้ตรงนี้แหละ แล้วก็อันนี้เป็น Blue Eye ครับผม เป็น Blue Eye หล่อไปเลย อันนี้เป็น Blue Eye จาก Artwork Duel City ครับผม
今こそその姿を現せ、ブルーアイズホワイトドラゴン。
ซึ่งเราก็อันนี้ก็เป็น Blue Eye แบบเลยนะ Blue Eye จากไอ้นะ Artwork Dark Star Dimension นั่นแหละ อันนี้ก็เป็น Blue Eye Alternative ครับผม
来い、ブルーアイズホワイトドラゴン。そして俺はこのドラゴンたちの魂によって新たなしもべを導く。現れよ、ブルーアイズオルタナティブホワイトドラゴン。
และอันนี้ก็ Blue Eye Jetto Dragon นะผม ซึ่งมันสามารถอัญเชิญพิเศษได้ด้วย อันนี้ Blue Eye Abyss ครับผม แล้วก็อันนี้เป็น ถ้าพูดถึงตัวนี้ก็เป็น Dragon Spirit of the White ครับผม ซึ่ง เป็น Monster Effect ด้วยครับผม ซึ่ง การ์ดใบนี้นับว่าเป็นการ์ดที่มีชื่อ Blue Eye นั่นแหละ แล้วก็การ์ดใบนี้นับว่าเป็น monster ปกติไม่อยู่บนมือหรือสุสาน ถ้าหากการ์ดใบนี้โดนอัญเชิญแบบปกติหรือพิเศษ เราจะสามารถเลือกการ์ดเวทหรือกับดักที่ฝ่ายตรงข้ามควบคุมบนสนามได้และนำการ์ดที่เลือกออกจากเกมได้ และใน turn ผู้เล่นก็ได้ ถ้าฝ่ายตรงข้ามควบคุม monster อยู่บนสนามและสามารถสังเวยการ์ดใบนี้ ที่เราสามารถควบคุมอยู่บนสนามอัญเชิญพิเศษ Blue Eye จะบนมือของเรามา บนสนามของเราครับผม แล้วก็ตัวต่อไปครับผม นี่ครับ Blue Eye Chaos Max ครับผม ซึ่งเป็น มอนพิธีกรรมเลเวล8ครับผม
儀式召喚、降臨せよ、ブルーアイズカオスマックスドラゴン。
พลังโจมตีก็ค่อนข้างเจ๋งเลยครับผมเทียบเท่าโอเบลิกเลยก็ว่าได้ และเราสามารถอัญเชิญแบบพิธีกรรม การ์ดใบนี้ได้โดยใช้ Chaos Form ครับผมและการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญพิธีกรรมและไม่สามารถถูกอัญเชิญพิเศษด้วยวิธีการอื่นได้ ถ้าเอฟเฟกก็คือการ์ดใบนี้ไม่ตกเป็นเป้าหมายเอฟเฟกของการ์ดของฝ่ายตรงข้ามจะไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกของการ์ดฝ่ายตรงข้าม และถ้าการ์ดใบนี้โจมตี monster อยู่ในสภาพตั้งป้องกันทำความเสียหายจากการต่อสู้เป็น2เท่าของ ส่วนต่างระหว่างพลังโจมตีที่มากกว่าพลังป้องกันให้ใส่ ฝ่ายตรงข้ามไปนั่นแหละครับ วางไว้ตรงนี้ก็ตัวต่อไป Blue Eye Chaos Dragon นะครับผม ซึ่งเป็น ธาตุเผามืดธาตุมืดเหมือนกันนะครับผม แบบตัวอะไรนะ Blue Eye Chaos Max ครับผมแน่นอนว่าเราสามารถอัญเชิญแบบ พิธีกรรมได้เหมือนกันโดยใช้ Chaos Form แล้วก็ต้องโดนอัญเชิญแบบพิธีกรรมเท่านั้นไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษด้วยวิธีอื่นได้ และฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถเลือกการ์ดใบนี้เป็นเป้าหมายของเอฟเฟกต์ การ์ดฝ่ายตรงข้ามได้ และการ์ดใบนี้จะไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของฝ่ายตรงข้ามและถ้าหาก โดยอัญเชิญพิธีกรรมโดยใช้ Blue Eye เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญเมื่อการ์ดประกาศโจมตีสามารถเปลี่ยนสภาพการต่อสู้ monster ที่ฝ่ายตรงข้ามควบคุมอยู่บนสนามทั้งหมด ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เมื่อทำเช่นนี้ พลังโจมตีและพลังป้องกันของ monster ถูกเปลี่ยนสภาพจากการต่อสู้เหล่านั้นจะกลายเป็นศูนย์ เหลือก็คือหมดพลังไปเลยนั่นแหละและหลังจากนั้นใน turn นี้ถ้าการ์ดใบนี้โจมตี monster ที่อยู่ในสภาพป้องกันทำความเสียหาย จากการต่อสู้ส่วนต่างระหว่างพลังโจมตีที่มากกว่าพลังป้องกันใส่ฝ่ายตรงข้ามครับผมซึ่งก็คือจะวางไว้นี่ วางไว้บนจนไม่เด่นเลย และแน่นอนครับการ์ดใบนี้ก็เป็น White of the Legend หรือ White Stone of Legend นั่นแหละซึ่งเป็นธาตุแสงเหมือนกันนั่นแหละฮะ แล้วก็ถ้าการ์ดใบนี้โดนส่งในสุสาน Blue Eye จากใน deck หนึ่งใบขึ้นมือของเราครับผมแล้วก็อันนี้ก็เป็น White of the Ancient ซึ่งเราสามารถใช้งานเอฟเฟกต์2การ์ดได้เหมือนกันนะผมซึ่งครั้งหนึ่งเรา ในช่วง end phase ถ้าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานถูกส่งมาในสุสานเราสามารถอัญเชิญพิเศษ Blue Eye จากใน deck หนึ่งใบมาลงบนสนามของเราได้ครับผม แล้วก็สามารถนำการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสานออกจากเกมดังนั้นเลือก monster ที่มีชื่อว่า Blue Eye อยู่ในสุสานและนำ monster ที่เลือกนั้นกลับขึ้นมือของเราครับผม มาไว้ที่ตรงนี้เลย และอันนี้ก็ เหมือนจะมีไม่รู้กี่ใบนะฮะ อันนี้ก็เป็น Sage with Eye of Blue ครับผม ซึ่งก็คือเป็น ธาตุแสงจอมเวท monster effect tuner ครับผม ซึ่งก็คือเราสามารถใช้งานเอฟเฟกต์2ครั้งได้ต่อ turn หนึ่งนั่นแหละ ก็ไม่ใช่ดิ เราสามารถใช้ได้แค่เอฟเฟกต์หนึ่งนั่นแหละ ต่อ turn เดียวด้วย แล้วก็ถ้าการ์ดไปที่โดนอัญเชิญปกติ เราสามารถนำ monster tuner ธาตุแสงที่มีเลเวล1จากใน deck ของเราขึ้นมือ ยกเว้น Sage with Eye of Blue หรือตัวมันเองนั่นแหละ ถ้าเราสามารถทิ้งการ์ดใบนี้จากบนมือ จากนั้นเลือก monster effect ที่เราควบคุมอยู่บนสนามหนึ่งใบ ส่ง monster ที่เลือกนั้นลงสู่สุสานเมื่อทำเช่นนั้นเสร็จ อัญเชิญแบบ monster พิเศษที่มีชื่อว่า Blue Eye จากใน deck หนึ่งใบมาลงบนสนามครับผม วางไว้นี่เลย โอ้มดขึ้นจน เวียนหัวหมดแล้ว อันนี้ก็เป็น Sage with Eye of Blue เหมือนกันนะผมแต่ถ้าอันนี้ก็เป็น Lord of the Dragon Dragon Tyrant นะผม แล้วก็เราสามารถใช้เอฟเฟกต์ได้กับเอฟเฟกต์2ของการ์ดใบนี้ได้เพียงละ turn ครั้งเท่านั้นเองครับผม และเราสามารถส่ง Blue Eye ที่อยู่บนมือของเราจาก deck ของเราหนึ่งใบลงสุสานอัญเชิญพิเศษการ์ดใบนี้ที่อยู่บนมือของเรามาลงบนสนาม และเราสามารถทิ้ง Blue Eye หรือการ์ดที่มีชื่อ Blue Eye ถูกระบุเอาไว้ในเอฟเฟกต์ของการ์ดที่อยู่บนมือของเราหนึ่งใบ จากนั้นเลือก monster ที่มีชื่อว่า Blue Eye ที่อยู่ในสุสานของเราหนึ่งใบ อัญเชิญแบบพิเศษ monster ที่เลือกนั้นมาลงบนสุสาน ไม่ใช่ดิมาลงบนสนามครับผม และตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน monster zone จะสามารถควบคุมที่มีชื่อว่า Blue Eye บนสนามได้ และเราสามารถกำหนดเป้าหมายการโจมตีเมื่อฝ่ายตรงข้ามทำการโจมตีมาได้เออนั่นแหละฮะ ซึ่งเหมือนเขาให้มาสองใบ แล้วก็โอ้โห อุกกาบาตครับผมซึ่งไม่รู้ว่าใครเกลียดบ้างนั่นแหละ ซึ่งก็คือเป็นอุกกาบาตนิบิรูครับผม และเอฟเฟกก็คือสามารถใช้งานเอฟเฟกได้เพียงครั้งเดียวอ่ะ เออ และในช่วง main phase ของผู้เล่นใครก็ได้ถ้าฝ่ายตรงข้ามอัญเชิญปกติ หรืออัญเชิญแบบพิเศษ monster 5ใบหรือมากกว่าใน turn นี้สามารถสังเวย monster ที่หงายหน้าอยู่บนสนามของผู้เล่นใดก็ได้จำนวนมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และเมื่อทำเช่นนี้มอนอัญเชิญแบบพิเศษการ์ดที่มาจากบนมือของเรา มาลงบนสนามของเราจากนั้นอัญเชิญแบบพิเศษ Primal Being Token บนสนามของฝ่ายตรงข้ามใบหนึ่งหลังโจมตีและพลังป้องกันของ Primal Being Token จะเท่ากับผลรวมของพลังโจมตีและพลังป้องกัน ของ monster ทั้งหมดที่ถูกสังเวยด้วยเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ ซึ่งก็น่าจะไม่เหมือนกับชูโนลอสนั่นแหละครับผม และอันนี้ก็เป็น อูลาล่าหรือไอหมิงนั่นเองครับผม และเราสามารถใช้งานเอฟเฟกต์ของการ์ดชื่อนี้ได้ในเพียง turn ครั้งเท่านั้นเอง และเมื่อมีเอฟเฟกต์ของการ์ดที่มีเงื่อนไขตรงกับ ในรายการต่อไปนี้ถูกสั่งใช้งานสามารถทิ้งการ์ดใบนี้จากบนมือทำให้เอฟเฟกต์นั้นไร้ผลได้ ก็คือมีการนำการ์ดจาก deck ขึ้นมือ แล้วก็อัญเชิญพิเศษ monster จาก deck มีการส่งการ์ดจาก deck ลงสุสานด้วยนั่นเลยฮะ ไอ้นี่เลย อันนี้ก็ Max C ครับผมหรือ Max Multiplying G ครับผม ซึ่งเป็นธาตุดินเผ่าแมลง monster effect level 2นั่นแหละ เราสามารถใช้งานเอฟเฟกของการ์ดชื่อนี้ได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้น และใน turn ผู้เล่นคนใดก็ได้สามารถส่งการ์ดใบนี้ที่อยู่บนมือของเราลงสุสาน ใน turn นี้จะได้รับเอฟเฟกเพิ่มเติมดังนี้ ทุกครั้งที่ฝ่ายตรงข้ามทำการอัญเชิญแบบพิเศษ monster ทันทีที่ทำการอัญเชิญสำเร็จเราสามารถจั่วการ์ดได้ใบหนึ่ง เอาแล้วก็ เหมือนนี้เขามีแถม2ตัวเลย ซึ่งมันมีชื่อว่า Effect Wider ครับผม และในช่วง End Phase Main Phase ของ turn ฝ่ายตรงข้ามเราสามารถส่งการ์ดใบนี้จากบนมือของเราลงสุสานของเรา หลังจากนั้นก็เริ่ม monster effect ที่หงายหน้าอยู่บนสนามของฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบ monster ที่เริ่มนั้นจะถูกทำให้เอฟเฟกต์ไร้ผลจนจบ turn นี้โอ้ ซึ่งอาจจะได้แหละ อันนี้ก็เป็น Chaos Form ครับผมที่เอาไว้อัญเชิญ Blue Eye Chaos Max กับ Chaos เลยนะ กับ Chaos Dragon เฉยๆอ่ะเออ เดี๋ยววางไว้นี่แหละ ซึ่งเราจะ เดี๋ยวเราทำการเก็บการ์ดก่อนนะครับผม และอันนี้ก็คือเป็น Ultimate Fusion นะผมที่ เราสามารถ Fusion Monster ที่มีชื่อว่า Blue Eye ที่ถูกระบุไว้ในการ อัญเชิญวัตถุดิบจาก Extra Deck ของเราใบหนึ่งมาลงบนสนามและนำ monster ที่อยู่ในบนมือของเราที่เราควบคุมอยู่บน สนามหรือที่อยู่ในสุสานของเรากลับเข้า deck ของเจ้าของการ์ดเพื่อใช้วัตถุดิบในการอัญเชิญ จากนั้นเราสามารถทำลายการ์ดที่หงายหน้าอยู่บนสนามของฝ่ายตรงข้ามจำนวนไม่เกิน อย่าง Blue Eye กับ Blue Eye Ultimate นะครับผมถูกใช้วัตถุดิบบนสนามเพื่อการอัญเชิญข้างต้น ซึ่งอันนี้เราสามารถใช้อัญเชิญ เมเจียได้ครับผม แล้วก็ อันนี้ก็เป็น The Melody of Awakening Dragon นะครับผม คือเอฟเฟกคือทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบเพื่อสั่งใช้งานเอฟเฟกนี้นำ monster ของมังกร ที่มีพลังโจมตี 3,000 หรือสูงกว่า และมีพลังป้องกัน 2,500 หรือต่ำกว่าจาก deck ของเราจำนวนไม่เกิน 2 ใบขึ้นมือของเรา ครับผมแล้วก็เดี๋ยววางไว้นี่แหละ นี่ก็เป็น Mausoleum of the Light โอ้ ซึ่งจะมี 3 เอฟเฟกครับผม ซึ่งในช่วง Main Phase ของเรา เราสามารถอัญเชิญปกติ monster Tuner ธาตุแสงที่มีเลเวล 1 เพิ่มได้อีก 1 ครั้ง เพิ่มจากการอัญเชิญแบบปกติ และหมอกที่สามารถ ทำได้ตามปกติ เราสามารถอัญเชิญแบบปกติเพิ่มจากเอฟเฟกต์นี้ได้เพียงครั้งเดียวต่อ turn เท่านั้น และเราสามารถเลือก monster ที่หงายหน้าอยู่บนสนามของเราหนึ่งใบส่ง monster ปกติที่อยู่บนมือของเราหรือจาก deck ของเราหนึ่งใบลงสู่สนามของเราเมื่อทำเช่นนี้ monster ที่เราเลือกไว้ข้างต้นจะมีพลังโจมตีและพลังป้องกันเพิ่มขึ้น ถ้าเกิดเลเวล monster ที่ถูกส่งสุสานกับเอฟเฟกต์นี้ มี100เท่าจนจบ turn และเราสามารถนำการ์ดใบนี้อยู่ในบนสุสานของเราออกจากเกมนำเบิร์ดโฮโลบิโนเบิร์สออกจาก deck ของเราหนึ่งใบขึ้นมือ ซึ่งเป็นการไม่ตายนั่นแหละ แล้วก็นี่ครับ Holomino Bar Stream ครับผมที่เป็นท่าไม้ตายของไคบะครับผมแล้วก็อันนี้ Trade In นะผม ซึ่งเราจะทิ้ง monster ที่มีเลเวล 8 จากบนมือ 1 ใบ แล้วก็จั่ว2ใบครับผม อ่ะ และอันนี้ก็เป็น Called by the Grave ครับผม ซึ่งเป็นเวทฉับพลันนั่นแหละ ซึ่งเราสามารถเลือก monster ที่อยู่ในสุสานของฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบนำ monster ที่เลือกขึ้นออกจากเกม และเมื่อทำเช่นนี้จนกว่าจบ turn ถัดไปเอฟเฟกจะที่มีชื่อข้างต้นหรือชื่อเดียวกันจะถูกนำออกจากเกมทั้งหมดสนาม และที่อื่นจะถูกทำให้ไร้ผลด้วย หรือมันจะโดน negate นั่นแหละครับผม แล้วก็ซึ่งการ์ดกับดักนี้นะครับ ก็เป็นอะไรนะ หรือที่มีชื่อว่า True Light อะไรครับผม แล้วก็เลือกใช้เอฟเฟกต์หนึ่งอย่างจากรายการนี้แหละ หรือใช้ได้เพียง turn ละครั้งด้วยครับผม แล้วก็อย่างแรกเลยคือเราสามารถเลือกใช้งานเอฟเฟกต์หนึ่งอย่างจากรายการนี้ หรืออัญเชิญแบบพิเศษบูอายอยู่บนมือของเราหรือที่อยู่ในสุสานมาลงบนสนาม และนำการ์ดเวทมนต์การ์ดกับดักที่มีชื่อบูอายถูกระบุเอาไว้ในเอฟเฟกต์ของการ์ดที่มีชื่อต่างจากการ์ดที่เราควบคุมได้อยู่บนสนาม หรือที่อยู่ในสุสานของเราจาก deck ของเราหนึ่งใบมาหมอบเอาไว้บนสนาม และตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายอยู่หน้าโซนเวทมนต์กับดักของเรา อย่างบูอายอย่างเงี้ยที่เราควบคุมอยู่บนสนามของเราจะไม่ตกเป็นเป้าหมายเอฟเฟกต์และฝ่ายตรงข้าม และซึ่งถ้าการ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บนสนามจะถูกนำออกไปทำลาย monster ทั้งหมดที่เราควบคุมอยู่บนสนามของเราครับผมเฮ้ยนี่วางไว้นี่เลย เป็นสลักการ์ดกับดัก และอันนี้ก็เป็นโท Invisible Strong Gate นะครับผม แล้วก็สามารถใช้งานเอฟเฟกต์ของการ์ดชื่อนี้ได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นแต่ใช้งานเอฟเฟกต์ที่2นั่นแหละฮะ แล้วก็เริ่มมาเอฟเฟกต์ที่ 1 ก็คือเมื่อ monster ที่มีชื่อ Blue Eye ที่เราควบคุมอยู่บนสนามหนึ่งใบใน turn นี้ตราบใดที่ monster ที่เลือกนั้นหงายหน้าอยู่บนสนาม monster ที่เลือกนั้นจะไม่รับผลเอฟเฟกต์ของการ์ดยกเว้นเอฟเฟกต์ของตัวมันเอง และ monster ที่เลือกนั้นจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ และ monster ของฝ่ายตรงข้ามที่ต่อสู้ กับ monster ที่เลือกนั้นจะถูกทำลายตอนจบช่วง damage step และในขณะที่การ์ดใบนี้อยู่ในสุสาน ถ้าเราอัญเชิญแบบปกติหรือแบบพิเศษบูไอมาบนลงบนสนามสามารถนำการ์ดใบนี้มาหมอบไว้บนโซนเวทกับดักของเราถ้าเกิดการ์ดใบนี้นำถูกกลับมาบนสนามด้วยวิธีนี้จะถูกนำออกจากสนามนำการ์ดใบนี้ออกจากเกมไปเลยครับผมและอันนี้ก็เป็นอะไรนะ Destiny Rival ครับผม ซึ่งเราสามารถสั่งใช้งานการ์ดชื่อนี้ได้เพียง turn ละครั้ง และถ้าเราควบคุม Blue Eye หรือ Black Magician อยู่บนสนามที่ให้เอฟเฟกต์ของ monster ทั้งหมดที่หงายหน้าอยู่บนสนามของฝ่ายตรงข้ามขณะนั้นไร้ผล จนจบ turn นี้ไปเลยครับผม แล้วก็อันนี้เป็นInfinite Transcend นะครับผม ซึ่งเป็นกับดักปกตินี่แหละ เอฟเฟกก็คือถ้าเราไม่ได้ควบคุมการ์ดใดอยู่บนสนามของเราเลย สามารถสั่งใช้งานการ์ดใบนี้อยู่บนมือของเราได้ ซึ่งเราสามารถเลือก monster ที่หงายหน้าอยู่บนสนามของฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบ เอฟเฟกของ monster ที่เลือกนั้นจะถูกทำให้ไร้ผลจนจบ turn นี้ และถ้าหากการ์ดใบนี้ที่ถูกมอบอยู่บนสนามถูกสั่งใช้งานใน turn ที่สั่งใช้งานอยู่นั้น เอฟเฟกของการ์ดเวทกับดักใบอื่นจะอยู่ในแนวคอลัมน์ช่องในแนวตั้ง เดียวกับการ์ดใบนี้จะถูกทำให้ไร้ผลด้วยครับผม อ่ะ และซึ่งอันนี้ก็เป็นพวกอะไรนะ extra deck ครับผม ไม่ใช่ดีหรือ extra card ไม่รู้แหละ ซึ่งอันนี้ก็เป็น Blue Eye Exceed ครับผม อ๋อการ์ดใบนี้ครับ มีชื่อว่า Indigo Eye Silver Dragon นะครับผม ซึ่งเหมือนเลยนะ จะต่อยอดมาจาก Archer Eye Silver Dragon หรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ผมเดาจาก Common Sense ของผมล้วนๆเลยครับผม ซึ่งเป็น One Exceed เลยครับผม และอันนี้ก็เป็น Soul with the Eye of Blue ครับผม ซึ่ง เอฟเฟกของมันทำอะไรได้ใช่ไหมล่ะ ที่เห็นใน Master Duel อ่ะ อ๋อที่จริงมันชื่อ Spirit with the Eye of Blue ครับผม ซึ่งมันเป็น Blue Eye Link ตัวแรกครับผม และเอฟเฟกคือสามารถใช้งานเอฟเฟก1และ3ของการ์ดใบนี้ได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้น และถ้าหากการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบลิงก์สำเร็จเราสามารถ นำ Mausoleum of the Light จาก deck ของเราหนึ่งใบนำขึ้นมือหรือส่งลงสุสานไป แล้วก็ถ้าการ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน Monster Zone จะไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษ monster ได้ยกเว้นมอนเผ่ามังกร และถ้าหากสังเวยการ์ดใบนี้ที่เราควบคุมอยู่บนสนามอัญเชิญแบบพิเศษ monster ที่มีชื่อว่า Blue Eye ที่อยู่บนมือของเรา หรือที่อยู่ในสุสานของเราหนึ่งใบมาลงบนสนาม แต่ถ้าเราอัญเชิญแบบพิเศษ monster effect ที่อยู่ในสนาม หรือสุสานนี่แหละ มาบนสนามจากเอฟเฟกนี้ monster ที่ถูกอัญเชิญมาจะไม่สามารถโจมตีได้ นอกจากนี้เอฟเฟกของมันจะถูกทำให้ไร้ผลอีกด้วย นี่วางไว้ข้างบน อันนี้ Blue Eye Ultimate ครับผม แล้วก็ Neo Blue Eye Ultimate Blue Eye Twin Burst ซึ่งแล้วก็อันนี้ก็เป็น Blue Eye Thailand นะผม ซึ่งน่าจะ ใช้การ์ดคู่กับ เขี้ยวของ Critius ได้ครับผม แล้วก็ Blue Eye Spirit Dragon นะผม แล้วก็ Archer Eye Silver Dragon นะผม และอันนี้ก็เป็น มันอ่านว่าอะไรไม่รู้แหละ มันอ่านว่า Hieratic Seal of the Heavenly Sphere แต่ถ้าชื่อเป็นทางการก็คือ Hieroglyphic Seal of the Celestial Sphere ก็เป็นลิงก์เหมือนกันนะผม แต่ใน เอฟเฟกก็คือเราสามารถใช้งานเอฟเฟกของการ์ดชื่อนี้ได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้น และ turn ละครั้งใน turn ของฝ่ายตรงข้ามถ้าการ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บนช่อง Extra Monster Zone ของเรา เราสามารถสังเวย monster ที่อยู่บนมือของเรา หรือที่เราควบคุมอยู่บนสนามหนึ่งใบนำการ์ดที่หงายหน้าอยู่บนสนามผู้เล่นใดก็ได้หนึ่งใบกลับขึ้นมือเจ้าของการ์ดและถ้าหากการ์ดใบนี้ที่เราเป็นเจ้าของการ์ดถูกสังเวย เราจะสามารถอัญเชิญแบบพิเศษ monster ของมังกรที่อยู่บนมือเรา หรือจาก deck ของเราหนึ่งใบมาบนสนามของเรา แต่พลังโจมตีและพลังป้องกันของ monster ที่ถูกอัญเชิญมาจากเอฟเฟกต์นี้จะ กลายเป็นศูนย์ไปเลยครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราจะจัดเก็บกันและที่ไฮไลท์ที่สุดก็คือเราจะมาดูข้างในการ์ดใบนี้กันนะผม เดี๋ยวข้างในซองสุ่มนั่นแหละว่ามันมีอะไรบ้างและเราจะ ได้ลุ้นตัวไหนมากที่สุดนะผม ซึ่งเราอาจจะได้ตัว secret ด้วย อุ้ย อันนี้เป็น Indigo ผมมีวิงวับเพียบเลย อุ้ย ส่วนตัว secret จะเป็น Wishes for the Eye of Blue แล้วผม น่าจะดวงดีอยู่แหละ อันนี้ก็เป็น Blue Eye Link ครับผม ซึ่งเราจะเก็บไว้อย่างนี้แหละ แล้วก็น่าจะจบแล้วแหละครับผมเดี๋ยวเอาการ์ดมารวมตัวกัน เรียบร้อย ประมาณนี้แหละ โอเคฮะว่าเป็นยังไงกันบ้างฮะสำหรับไอ้นะการรีวิว Advent of the Eye of Blue ครับผมแล้วดูจากเวลาคลิปค่อนข้างน่าจะตัดนานแหละ คลิปยาวมากตั้ง35 นาทีอ่ะ แต่ว่าไม่เคยเห็นคลิปทำคลิปยาวแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิต ซึ่งผมจริงๆผมเคยทำคลิปยาวมาเป็นชั่วโมงมาแล้วอะฮะ แต่ก็เดี๋ยวไปตัด เอาแล้วกันนะผม แล้วก็หวังว่าเพื่อนจะชอบกันนะผมก็เช่นเคยฮะเป็นไงกันบ้างฮะสำหรับการรีวิวครั้งนี้ผมถ้ารักกันชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผมก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะฮะแล้วก็ถ้าใครอยาก ซื้อการ์ดแท้ก็ไป ร้านโมเดิร์นการ์ดที่ Always One ได้ครับผมก็เช่นเคยฮะถ้าพูดจาคำไหนไม่สุภาพหรือผิดพลาดประการใดแต่ผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย และสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ